หัวหน้าโจรในอดีต หัวหน้าโจรตัวนี้นะครับ อ้าวลูก อ้าวลูก ค่อย ค่อยเล่นแล้วก็แบ่งกันเล่นด้วยนะ เดี๋ยวพ่อไปทำงานแล้ว ไอ้ของฉัน ไม่ของฉัน ไม่ของฉัน ของฉัน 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 เย่ฉันได้แล้วเฮ้ยฉันไม่ยอมหรอกนะ ไงฉันไม่ยอมหรอกนะ <laughs> นี่นายเอาปืนของเล่นเหรอ ฉันขอหน่อยนะ มันไม่ใช่ปืนของเล่น น่าตาย อ่าได้ของเล่นแล้ว เอ้ยแกไอ้เจ้าหุ่นยนต์ เอาล่ะตอนนี้ถึงเวลาแล้ว แก ตายย่า ตายสแก ไอ้ถ้าแก นี่มันอะไรกัน ทำไมวะเนี่ยเฮ้ย มันจะฆ่าเราแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยใส่หมวก เราต้องใส่หมวก เราต้องสู้ต่อ ถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะสู้ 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 นี่รอบสุดท้ายแล้วอ้าจ้าเออ หุ่นยนต์จะต้องครองโลกก็ได้ เราต้องอย่างน้อยเราก็ต้องฆ่าหุ่นยนต์ป้าดับ ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ค่อยไหวแล้ว หมอมาช่วยแล้ว เออช่วยผมด้วยครับผม อาการผมดีขึ้นแล้ว นี่มันตัวอะไรกัน คิบิเดตอบตอบตอบ yes yes เอ้ยสงสัยต้องกดส้วม เอ้ยจับหัวมัน จับหัวมัน กดส้วม โอเคมันตายแล้ว เอาล่ะทีนี้แกก็หนีไปไหนไม่ได้แล้วแกตาย ไม่ได้กินกูหรอก หุ่นยนต์จะต้องครองโลกก็ได้อ้ายอะ ไอ้ เออ เราจะต้องครองโลกให้ได้ยะ เอาละฉันใส่หมวกกันน็อกอยู่แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกถ้าแกจำหัวฉันแกตาย